จะด่าจะด่าว่าเล่าเลยฟังบอกว่า Facebook Facebook ชีดันเขาบอก <laughs> อะไรอ่ะ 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 ถ้า ถ้าถ้าบีได้ ถ้าบีได้ ถ้าบีตกให้น้องก็แย่นะ โปรแกรมมิ่งอ่ะ เอาส้นตีนพิมพ์ยังผ่านเลยควายแม่ บีก็บอกมันไปดี บีบอกมันไปดีว่าเกรดเฉลี่ยให้ทิปบอกมันไปดี บอกมันไปดีบี หากบอกมันไปที่มึงเรียนอะเกรดกู เกรดเฉลี่ยของฉันเข้าใจปะ บีให้เกรดเท่าไหร่ฉันก็เท่านั้นแหละ เกรดมันว่าฉันว่าบี